เจอหน้ากันไม่ได้เหมือนกันนะครับหนุ่มน้อยธันวาเนี่ย ขอกินเก่งเหมือนกันนะ หนุ่มน้อยธันวา ครับดูเสียง ออดอ้อนเลยนะครับผม ขาน้องเสียหนึ่งข้างนะครับผมดูเวลาน้องเดินนะครับ ก็เรารักษามาเนิ่นนานแล้วนะครับผมไม่ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็รักษาให้น้อง นะครับผ่านหมอมาก็หลายท่านแล้วนะครับผมก็ไม่ดีขึ้นมานะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ร่วมแชร์นะครับเผื่อคุณหมอโบจะมาเห็นนะครับเดี๋ยวจะให้เขาเดินมาให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับนั่นแหละครับผม เวลาน้องเดินก็แบบนั้นแหละครับ ขอกินเก่งนะครับจอมโวยวายนะครับ เห็นผมไม่ได้ขอกินอย่างเดียว ก็ฝากทุกท่านนะครับผมช่วยแชร์ นะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับหนุ่มน้อยจอมโวยวายกันด้วยอายุสิบสามปีครับผมน้องขาเสียหนึ่งข้าง น้องก็เป็นช้างแห่ มาก่อนนะครับแต่ก่อน สำหรับหนุ่มน้อย จอมโวยวายพายธันวา แต่ที่สำคัญก็คือน้องขาเสียแบบนี้มาเป็นปีกว่าแล้วนะครับ ไม่รู้จะรักษาได้หรือไม่นะครับ ผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งคุณหมอ จะผ่านมาเห็นนะครับผม อย่างน้อยนะครับได้ตัวยามานะครับก็ยังดีหากคุณหมอเดินทางมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่กันสุรินทร์นะครับผม ทีมงานตาแอลนะครับทีมงานช้างป่านั่นเองนะครับผม ฝากทุกท่าน เป็นกระบอกเสียงให้กับ หนุ่มน้อยธันวากันด้วยนะครับ หมดแล้วเป็นขอครับผมเอาดีสวยแล้วเสียง ดังๆ ดังๆ โอเคเดี๋ยวให้